สวัสดีค่ะ ค่ะก็มาพบกับปอยในช่องครูปอยคำโปย Story กันอีก เช่นเคยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูปอยก็ขอนำเอาความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดการบริหารสถานศึกษาอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ ซึ่งมีชื่อแนวคิดว่าการบริหารแบบบูรณาการ หรือว่า Integrated Educational Management System นะคะ หรือว่า IEMS นั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับแนวคิดสำคัญของอาการบริหารแบบบูรณาการก็คือเป็นชุดขององค์ประกอบย่อยที่เกี่ยวข้อง และจำเป็นต่อการดำเนินงาน ให้เกิดการจัดประสบการณ์และสาระการเรียนรู้ต่างๆ ที่สัมพันธ์กัน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบองค์รวมค่ะ แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการและวิถีชีวิตจริงของผู้เรียนนะคะ โดยมุ่งเน้นการดำเนินงานอย่างมีเป้าหมายที่จะเชื่อมโยงกันระหว่างปัจจัยนำเข้ากระบวนการแล้วก็รวมไปถึงผลลัพธ์ด้วยค่ะ ซึ่งเกิดจากการระดมทรัพยากรที่หลากหลายนะคะ การวางแผนกลยุทธ์ การมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีความเป็นอิสระคล่องตัวในการบริหารจัดการที่มีขอบเขตค่ะ ซึ่งในแนวคิดนี้นะคะ ก็มีองค์ประกอบหลักอยู่ สี่ องค์ประกอบหลักด้วยกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปทีละองค์ประกอบด้วยกันเลยค่ะ องค์ประกอบหลักที่หนึ่งนะคะก็คือการวาดภาพความสำเร็จ success image นะคะคืออะไรโดยจะต้องอ่าพูดถึง สี่ หัวข้อหลักๆนี้ก็คือ หนึ่ง ด้านวิสัยทัศน์ vision นะคะสองด้านจุดมุ่งหมายหรือว่า goal สาม ด้านบทบาท role แล้วก็ สี่ นะคะด้านภารกิจ mission นะคะที่จะต้องสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานของชาติ รวมไปถึงสนองตอบต่อความต้องการของสังคมเศรษฐกิจฐานความรู้ค่ะ โดยในการวาดภาพความสำเร็จนี้จะต้องมาตอบโจทย์หรือว่าสอดคล้องไปกับสี่ด้านวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมายบทบาทแล้วก็ภารกิจนั่นเองค่ะ โดยสถานศึกษานะคะจะต้องทำการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสแล้วก็อุปสรรคหรือที่เราเรียกว่าการวิเคราะห์ SWOT analysis นั่นเองนะคะซึ่งครูปอยก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการ SWOT analysis ไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะท่านใดที่อาจจะยังไม่ได้ทบทวนนะคะหรือว่ายังไม่รู้ก็เดี๋ยวกดคลิกกลับไปดูได้เลยนะคะก็จะพูดถึงเรื่องนี้ไว้เพื่อที่จะเป็นการอธิบายให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สถานศึกษาจะต้องมีการประเมินความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาอีกด้วยค่ะในการวาดภาพความสำเร็จที่เป็นองค์ประกอบหลักที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะมาดู องค์ประกอบหลักที่สองการกำหนดโครงสร้าง organizational structure นะคะอ่ะคืออะไรนะคะโดยการกำหนดโครงสร้างนี้นะคะจะต้องอ มีการกำหนดโครงสร้างด้านกลุ่มงานก็คือ กำหนดรวมไปถึงตัวชี้วัดผลสำเร็จต่างๆ มาตรฐานการดำเนินการดำเนินงานที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็ตอบสนองต่อภารกิจหลักนะคะ รวมไปถึงบรรยากาศของการปฏิบัติปฏิบัติงานที่เราเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ โดยยึดหลักประชาธิปไตย การกระจายอำนาจ และก็ความเป็นกัลยาณมิตรค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่สาม องค์ประกอบที่สาม ก็คือการบริหารจัดการ management นะคะ ก็คือจะต้องบูรณาการจุดมุ่งหมาย สาระวิธีการ แล้วก็ทรัพยากรการบริหาร โดยใช้แนวคิด เอ็ม เอส พี เอ ที่จะต้องเป็นตัวขับขับเคลื่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาขยายเลยนะคะว่า เอ็ม เอส พี เอ คืออะไร M นะคะ ก็ย่อมาจาก mobilization นะคะ คือการระดมทรัพยากร ทรัพยากรในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงพวก ซี เอ็ม นะคะ ซี เอ็ม ที่เป็นบุคลากรงบประมาณนะคะ การจัดการต่างๆเนาะที่เรา เรียนรู้กันนะคะว่าทรัพยากรในการบริหารมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือจะต้องมีการระดมทรัพยากรในส่วนส่วนนี้ด้วย มีการแสวงหาบุคคลนะคะ บุคลากร งบประมาณหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งความร่วมมือนะคะ จากแหล่งต่างๆ ทั้งภายในและก็ภายนอกองค์กร เพื่อที่จะนำมาสนับสนุนการบริหารการศึกษาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ S นะคะ ต่อมา S ก็คือ strategy นะคะ ก็คือเอ่อกลยุทธ์ กลยุทธ์ก็คือการกำหนดทิศทางขอบเขตของความต้องการ เพื่อที่จะจัดสรรทรัพยากรให้สอดคล้องกับบริบท แล้วก็สภาพแวดล้อมในการแข่งขัน รวมไปถึงความคาดหวังของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็มาตรฐานต่างๆที่ตั้งไว้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ P P คืออะไร P ก็คือ participation ก็คือการมีส่วนร่วมตัดสินใจควบคุมการทำงานร่วมกัน ก็คือการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะคะ มาประชุมปรึกษาหารือหรือว่าร่วมดำเนินการเพื่อตัดสินและก็ควบคุมการทำงานร่วมกันทำให้มีผู้ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องเกิดความผูกพันกับงาน หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของงานหรือเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตัวสุดท้าย A ก็คือ autonomy ความเป็นอิสระค่ะ ก็คือความคล่องตัวในการบริหารจัดการจัดระเบียบการบริหารบุคคล บุคลากรนะคะ การกำกับทิศทาง การจัดการวิชาการต่างๆ รวมไปถึงการจัดสรรหาและก็กำกับงบประมาณตามอิสรภาพอย่างมีขอบเขตค่ะ คงความที่จะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีภาวะผู้นำทางวิชาการ เพื่อที่จะสร้างความโดดเด่นทางวิชาการต่อไปค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบหลักที่สามนะคะ และองค์ประกอบหลักสุดท้ายก็คือการกำกับติดตามนะคะ หรือ monitoring คืออะไร ก็คือการบริหารจัดการศึกษาก็จะต้องมีการตรวจสอบ ซึ่งเป็นการตรวจสอบภายในนะคะ ติดตามประเมินผลการดำเนินงานที่มีตามตัวชี้วัด เค พี ไอ เค พี ไอ คืออะไร Key Performance Indicator นะคะ อันนี้ครูปอยก็ได้ทำคลิปแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็สามารถย้อนไปดูได้ในช่องของครูปอยนะคะ ก็จะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น อ่ะมีตัวชี้วัด เค พี ไอ เป็นระยะระยะนะคะ เพื่อดูผลติดตามผลเนาะ และสุดท้ายก็คือมีการวางกลยุทธ์พัฒนาแผนโครงการนิเทศภายในต่างๆ โดยสังเกตว่าจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม องค์ประกอบผ่านมาก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะมาสอดรับกับองค์ประกอบที่สี่ ที่จะมีการกำกับและติดตามนั่นเองค่ะอ่ะสำหรับเรื่องเออการบริหารแบบบูรณาการนะคะ หรือว่า IEMS ที่ครูปอยนำมาฝากกันวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดสำคัญเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากให้ไปทบทวนนะคะ แล้วก็อ่านเพิ่มเติมความรู้กันด้วยเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของครูปอยนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครูปอยในการทำคลิปดีๆ แล้วก็แบ่งปันความรู้ดีๆ แบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาพูดคุยทางเพจนะคะ เกี่ยวกับสรุปเนื้อหาต่างๆ เกี่ยวกับ ตัวที่ครูปอยนำเสนออยู่นี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook ครูปอยคำโปย Story กันอีก กันได้เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ครูปอยต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกๆการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ